งานเข้าพระเอกคลิปสยิว สาวสวยขู่เรียกเงิน เหยื่อคนดังหลายราย ปล่อยมาแล้ว2เมาสนั่นกันอีกแล้วเมื่อพิธีกรดังอย่างมดดำ คชาภานะครับเผยในรายการ เป็นเรื่องราวของพระเอกคนดังถ่ายคลิปสยิวตัวเอง โชว์ให้ผู้หญิงสวยคนหนึ่งดูขณะวิดีโอคอลคุยกัน แล้วผู้หญิงขู่กลับ ถ้าไม่อยากให้คลิปหลุดก็ส่งเงินมา โดยเป็นพระเอกไม่ใช่ช่อง GMM 25 ไม่ใช่ช่องวัน ยังแบล็กเมล์อยู่ถึงทุกวันนี้ยังต้องจ่ายเงินอยู่เลย มดดำ คชาภานะครับเผยต่อว่าพระเอกคนดังคนนี้บอกชื่อไปต้องร้องอ๋อ โดยดีเจดาด้านะครับเพื่อนพิธีกร อยากรู้จึงถามว่าเป็นใคร ให้มดดำนั้นช่วยกระซิบ มดดำนะครับบอกว่าตอนนี้ยังมีผลงานอยู่ เรื่องนี้มดดำบอกว่าต้องไปเคลียร์ บอกจะเอาตำรวจไปจับกุมผู้หญิง รอไปตรวจสอบแล้ว ผู้หญิงจะไปคุยแบบนี้กับผู้ชายอีกหลายคน โดยมีดาราหลายคนโดนแบบนี้ มีปล่อยคลิปดารามาแล้ว2คนด้วย โดยดาราคนดังกล่าวนั้นได้ติดต่อมาเพื่อปรึกษาว่าจะแจ้งความยังไง ก็ไปสืบหาที่ผู้หญิงอยู่ พบว่าอยู่ที่กรุงเทพ มีเป็นขบวนการ เป็นผู้หญิงสวย อยู่คอนโดดีด้วย มดดำกล่าวช่วงหนึ่งของรายการครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ